สาระน่ารู้ อยู่ใกล้ในมือคุณ
ตอนในบิลค่าน้ำมีอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับท่านนะครับ เข้าสู่ในช่วงของสาระน่ารู้อยู่ใกล้ในมือคุณนะครับกระผมนายรณกิจประวรสิงห์ครับ
ในมือคุณครับผม ครับผมวรศักดิ์แนวพาณิชย์ครับผม
อืม
เอ๊ะคุณเบียร์ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับเนี่ย
ฮะ อ๋อ ผมก็ลืมไปเลย <laughs> วันนี้นะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ จะบอกกับลูกค้าบอกกับท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะชำระค่าน้ำประปา
ครับ
สิ่งที่เราจะได้และให้เราได้เห็นข้อมูลในนั้นก็คือใบแจ้งหนี้
ครับ
หรือบิลค่าน้ำประปานั่นเองนะครับ ซึ่งผมเข้าใจนะครับว่าหลาย ๆ ท่านก็พอได้รับบิลมาสแกนบาร์โค้ดชำระเงินอะไรเสร็จ อันนี้ก็คือจบใช่ครับ แต่ท่านเคยสังเกตไหมฮะว่าด้านในเนี้ยบอกรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับบ้านของเราหลังนี้เอาไว้บ้าง ซึ่งวันนี้ผมกับพี่วอจะมาเล่าให้ฟังว่าในบิลค่าน้ำวันนี้มีอะไร
ครับ
อ่ะด้วยการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเข้ามาสู่ในส่วนของข้อแรกก่อน สิ่งแรกนะครับที่ท่านได้รับบิลมาสังเกตก่อนเลยนะฮะหนึ่งสาขาอ่าก็คือสาขาอะไรนะครับท่านลองสังเกตดูนะครับว่าของท่านอยู่สาขาอะไร สิ่งนี้ที่อยากให้ท่านทราบก็คือว่าณขณะนี้การประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยสามารถชำระค่าน้ำประปาออนไลน์ได้ทั่วประเทศ
อืม
สาขาไหนก็ได้
อย่างนี้ก็สะดวกสิครับ
แต่ ใช่ครับแต่ถ้าเผื่อเราจำสาขาเราไม่ได้อันนี้ยากเลย
ครับ
เพราะว่าเราเดินมาอ่าผมจะขอชำระค่าน้ำประปานะครับอ่าไม่ทราบว่าลูกค้าอยู่สาขาไหนคะอ่าไม่รู้แล้ว แต่ผมบ้านเลขที่หนึ่งแต่ว่าลูกค้าอยู่สาขาไหนครับอะไรอย่างเงี้ยเราต้องจำสาขาให้ได้ก่อนในเบื้องต้น
อืมครับผม
นะครับ ถ้าเราจำได้เนี่ยมันก็จะง่ายต่อการชำระต่อการค้นหาข้อมูล
อ๋ออย่างนี้ถ้าในกรณีผมมีบ้านอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็แต่ทีเนี้ยผมก็ต้องจำด้วยใช่ไหมครับว่าผมอยู่สาขาอะไร
ใช่ครับคือในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมันจะมีสาขาแยกย่อยลงไปอีกนะครับพี่
ครับ อ๋อครับ
มันจะไม่ใช่ว่าสาขาเชียงใหม่แล้วที่เดียวมันจะมีสาขาเอ่อเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยย่อยลงมาอีก
อืมครับผม
อ่าอย่างอย่างในจังหวัดปทุม
อ่าครับ
อ่า มันก็มีสาขารังสิต
ค่ะ
มีสาขาธัญญะ
ครับ
มีสาขาคลองหลวง
ครับ
มีสาขาปทุมอ่าเห็นไหมฮะว่าอยู่ในจังหวัดปทุมแต่มีตั้งสี่สาขา
อืม อ๋อครับผม
เอ อนั่นแหละที่อยากให้ให้ให้ลูกค้าได้รู้ไว้ก่อนในอันดับแรกเลย
ครับ
ต่อมาช่องที่สองถ้าท่านจำได้ถ้าสามารถจำได้หรือจดได้ก็จะดีมากครับก็คือในส่วนของเลขที่ผู้ใช้น้ำ
ครับ
ซึ่งเลขที่ผู้ใช้น้ำนี่นะครับก็คือเป็นเลขที่ของท่านเองเลยไม่มีใครจะมาใช้เลขที่นี้แล้วถ้าท่านจำเลขที่ผู้ใช้นี้ผู้ใช้น้ำตรงนี้ได้นะ
อืม ครับ
เวลาเราลงทะเบียนหรือเวลาเราบอกข้อมูลบอกอะไรไปเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อของท่านโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องบอกว่าเลขที่อะไรเลย
อ๋อครับ
อ่าและส่วนต่อมานะครับในช่องต่อมาลงมาอีกช่องหนึ่งก็คือช่องของ วันที่แจ้งค่าน้ำตรงนี้เนี่ยจะสำคัญนิดนึง คือบ้านแต่ละหลังนะครับ จะอ่านมาตรอ่านบิลค่าน้ำไม่เหมือนกัน อย่างสมมติบ้านของพี่อ่านวันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ในบิลนะ อ่านวันที่หนึ่งของผมอ่านวันที่สามอย่างเงี้ย หมายความว่าบ้านของพี่วอจะอ่านบิลทุกๆวันที่หนึ่งของเดือน
อืมครับ
หนึ่งมกราหนึ่งกุมภาหนึ่งมีนาหนึ่งเมษาทุกวันที่หนึ่งเลยส่วนบ้านของกระผมเองก็จะเป็นวันที่สาม
อืม ครับ
สามมกราสามกุมภาสามมีนาอย่างเงี้ย
อย่างนี้แต่ละหลังอะต้องอ่านเอ่อเหมือนกันทุกเดือนไหมครับ
แต่ละหลังอ่านมันก็ใช่ครับ แต่ว่าจะเป็นวันของเขาเองของวันนั้นๆเอง
อ๋อ ครับ
ซึ่งเราเราก็จะรู้ไงว่าบ้านของเราอ่านบิลทุกๆวันที่เท่าไหร่
อ๋อ
เวลาเรากลับบ้านไปเอาบิลอย่างเงี้ยกลับบ้านไปรับใบแจ้งหนี้ที่บ้านอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างสมมติเรารู้ว่าวันนี้วันที่หนึ่งบ้านเราอ่านเรียบร้อยแล้วเราก็กลับวันที่หนึ่งก็ได้ หรือวันที่สองก็ได้ก็จะเจอบิลเลย
อืมครับ
อ่าตรงนี้ก็จะทำให้ท่านได้รู้ว่าบิลค่าน้ำของเราเนี่ยออกมาวันไหน
อ๋อ ครับ
อ่า เท่านั้นต่อมานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ชื่อนามสกุลและที่อยู่นะครับ
ครับ
พอเราได้รับบิลมาปุ๊บเราดูข้อมูลว่าเออ ชื่อที่อยู่เราตรงนะที่ผมบอกเพราะว่ามันมีเคสตรงที่ว่า บิลค่าน้ำผิดหลัง อย่างบ้านเราอยู่ใกล้กัน
อืม ครับ
อาบน้ำกันเห็นกันทุกที
ครับ
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นเพลง <laughs> ผมจะบอกว่าอย่างสมมติผมกับพี่วอบ้านใกล้กัน อย่างบางทีเนี่ย เสียบบิลบ้านพี่วออาจจะปลิวมาบ้านผม คนเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะมองว่าอ้าวบิลค่าน้ำเสียบผิดนี่อ่ะมาเสียบให้บ้านผม ผมหยิบบิลขึ้นมาปุ๊บจ่ายเลยผิดหลังเลยเอ
อืมเพราะฉะนั้นเวลาเรารับเราก็ต้องดูชื่อเลยนะครับว่าเอ่อ
อ เป็นชื่อของเราไหมใช่
ชื่อเราถูกต้องไหมผิดอ๋อครับ
อ่ะแล้วต่อมาในส่วนที่สองอ่ะคืออะไรครับพี่วอ
ครับในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นอ่าเกี่ยวกับจำนวนหน่วยน้ำประปาที่ใช้ในแต่ละเดือนนะครับ
อื ม
ซึ่งบางทีอ่าหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเดือนที่ผ่านมาทำไมค่าน้ำเราสูง
ครับ
หรือค่าน้ำเราน้อยผิดปกติ
ครับ
นะครับ ซึ่งเมื่อท่านได้รับใบแจ้งหนี้มาแล้วนะครับในแต่ละเดือนหรือแต่ละครั้งที่ท่านได้รับเนี่ยท่านสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้เลยครับว่าอ่าเวลาได้รับใบแจ้งหนี้ปุ๊บเราดูเลยครับว่าอ่าดูมาดูในช่องที่เขียนว่านะครับ
ครับ
ข้อมูลการใช้น้ำนะครับ
อ
ซึ่งในนี้จะระบุวันเดือนปีที่อ่านและเลขในมาตรวัดน้ำในแต่ละเดือนที่เจ้าหน้าที่ไปอ่านที่บ้านของท่าน
ืม ครับ
นะครับ เมื่อท่านได้รับปุ๊บนะครับ ให้ท่านดูเลขในในตัวนี้นะครับ ผมที่เขียนว่าวันเดือนปีเอ่ออ่าโทษทีเลขในมาตรวัดน้ำครั้งนี้นะครับ ผมว่า
ครับ
ตรงกับในมิเตอร์ของเราไหม
ครับ
นะครับ ผม
โดยในการดูนะครับ ดูสีดำในมาตรประปาจะมีทั้งสีดำและแดงนะครับผมให้เราดูที่ตัวสีดำ
ครับ ใช่ครับผม
นะครับผมอ่ะต่อมาเลยครับพี่
ต่อมานะครับ ในส่วนของประเภทผู้ใช้น้ำนะครับ
ครับ
หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ก็คืออาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมของบ้านเราเป็น ที หนึ่ง ขึ้นต้นด้วย ที หนึ่ง อีกบ้านหนึ่งเป็นที
อืม
สอง
อืม
หรือบางบ้านบางที่เป็น ที สาม นะครับ
อ
ซึ่งในตัวเลขตรงนี้นะครับ
ืม
จะระบุประเภทการใช้น้ำของท่าน อย่างกรณีขึ้นต้นด้วย ที หนึ่ง นะครับ
ครับ
อันนี้หมายถึงว่าเป็นการใช้น้ำในลักษณะประเภทบ้านที่อยู่อาศัย
แบบธรรมดาพักอาศัยอ๋อ
ใช่ครับเป็นบ้านทั่วไปครับที่ใช้อาศัยในการใช้อาบน้ำอะไรเพียงอย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นประเภท ที หนึ่ง
ครับ
ส่วนต่อมาประเภทเป็น ที สอง นะครับ ประเภท ที สอง ก็คือหมายถึงเป็นร้านค้าหรือธุรกิจขนาดเล็กๆอ่านะครับผม
ครับ อื มแล้วต่อมาล่ะครับ
ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นประเภทที่ขึ้นต้นด้วย ที สาม
ฮะที่สาม
ที สาม นี่หมายถึงลักษณะของธุรกิจ
อ๋อเป็น
บริษัทห้างร้านขนาดใหญ่อะครับ
อ๋อพวกพวกโรงงานพวกอะไรแบบเนี้ยเหรอครับ
อ่า ใช่ครับผม
อืมอ๋อแล้วก็ติดตั้งการติดตั้งม่านชั่วคราวนี่อยู่ในประเภทนี้ด้วยไหมครับพี่
อ่า การมาในส่วนของการติดตั้งมาตรชั่วคราวนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะขอน้ำเพื่อใช้ในการปลูกบ้านนะครับก่อสร้างต่างๆ
ฮะ ก่อสร้างอ๋อ ฮะ
ซึ่งในกรณีประเภทของ ที สาม ตรงนี้นะครับ อ่า ประเภทของการประเภทชั่วคราว มาตรชั่วคราวนะครับจะอยู่ในประเภทของ
ฮะ
ที สาม เหมือนกันครับผม
ครับ อาจจะบอกว่าท่านผู้ชมไปก่อนว่าคำว่าชั่วคราวคืออะไรก็คือการขอติดตั้งแบบยังไม่มีทะเบียนบ้าน
ครับ
มีใช่ไหมฮะมีแต่ตัวโฉนด
ใช่ครับ
อ่ามีแต่ยังไม่มีตัวทะเบียนบ้านยังไม่มีเจ้าบ้านตรงนั้นในเวลาขอติดตั้งประปาใหม่ตรงนี้ก็จะจัดอยู่ในส่วนของชั่วคราวอยู่ในประเภทสามอ่า
ใช่ครับ ซึ่งประเภทชั่วคราวนี้เมื่อท่านปลูก อ่า ปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างปลูกบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็สามารถเข้ามาติดต่อที่กอพอสาขาได้นะครับผม
ครับ ครับ
เพื่อขอเปลี่ยนเป็นประเภทของที่อยู่อาศัยหรือประเภท
ถาวร
อ่า ใช่ครับ
อ๋อเปลี่ยนจากชั่วคราวมาเป็นถาวรก็คือตรงนี้ก็ต้องมาดูอีกทีว่าจะอยู่จัดอยู่ในหนึ่งสองหรือสาม
ใช่ครับผมใช่ครับ
อีกทีหนึ่ง อ่าโอเคครับตรงนี้นะครับถ้าเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับผมยังมีความสงสัยหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือ
ที่นะครับ PWA Contact Center หนึ่งหกหกสอง นะครับผม
และการประปาส่วนภูมิภาคในสาขาหรือในพื้นที่ของท่านนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับวันนี้เป็นไงพี่ชัดเจน
สวัสดีครับ
การประปาส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นเพื่อปวงชน